ครับ
ยังอยู่ในเรื่องของการรับมืออุทกภัยค่ะเราไปติดตามสำนักงานชลประทานที่สิบห้าค่ะก็ได้มีการย้ำสิบสองมาตรการนะคะเตรียมรับสถานการณ์อุทกภัยของภาคใต้ก็ได้มีการให้หน่วยงานนี่แหละค่ะจัดทำแผนขับขับเคลื่อนมาตรการให้เป็นรูปธรรมรวมไปถึงมีการประชาสัมพันธ์มาตรการแล้วก็ต้องแจ้งเตือนให้ประชาชนได้ทราบด้วยค่ะ นายก่อพงษ์เจยแก้วค่ะผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบห้าได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะจัดทำแผนเตรียมพร้อมรับมือฤดูฝนภาคใต้ภายใต้สิบสองมาตรการที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเพื่อจะรองรับสถานการณ์น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะทั้งนี้ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยการคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงภัยนะคะเพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดมีห้าจุดด้วยกันก็คือหลุมน้ำตาปีนะคะตอนหลุมน้ำตรังหลุมน้ำคลองใกล้หลุมน้ำคลองทาดีและก็หลุมน้ำปากพนังได้มีการจัดเตรียมเครื่องสูบน้ำแล้วก็เครื่องผลักดันน้ำเพื่อให้สามารถที่จะแรงระบายน้ำบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ได้ทันทีรวมไปถึงการบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำต่างๆให้อยู่ในเกณฑ์ควบคุมสอดคล้องกับสถานการณ์ฝนในพื้นที่โดยปัจจุบันนี้ได้มีการพร่องน้ำเพื่อจะรองรับน้ำลากในช่วงเดือนตุลาคมถึงมกราคมปีหน้าเอาไว้แล้วค่ะ
ครับ อืมนะครับนายทริปรักแกกานายทริปรักเนี่ยจงจิตนะครับผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกลบอกว่าสำนักชลประทานที่สิบห้าได้มีแผนในการทำงานรวมถึงมาตรการต่างๆนะครับที่กรมชลประทานสั่งการมาก็เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์ภัยแล้งและจะฝนทิ้งช่วงเป็นเวลานานโดยได้มีการสำรวจพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบสาม อำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและก็นำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนบริหารจัดการน้ำจากการประเมินในเบื้องต้นเนี่ยสถานการณ์น้ำในพื้นที่ยังคงไม่กระทบต่อพี่น้องประชาชนเนื่องจากบางช่วงมรสุมนะครับหน้าฝนตกทำให้รับน้ำเพิ่มขึ้นด้านจังหวัดนครเองก็แจ้งเตือนนะครับรองฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับนะเตือนพี่น้องประชาชนนะครับ คลื่นลมในเล่ด้วยให้ระวังจนถึงวันนี้นะครับหกกันยายน
ค่ะนะคะก็ต้องติดตามพยากรณ์อากาศด้วยนะ
วันนี้